สวัสดีค่ะพบกับเบนอีกครั้งนะคะกับรายการ YLG Go Night ค่ะวันนี้เป็นช่วงเย็นๆของวันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 นะคะใกล้จะปิดเดือนมิถุนาแล้วค่ะทองคำเองก็ตึงๆมาตลอดทั้งสัปดาห์นะคะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบตลอดเลยค่ะในขณะเดียวกันแนวต้านสำคัญบริเวณใกล้ๆ 1,800 นะคะบริเวณ 1,790 1,795 ก็เหนียวเหลือเกินนะคะกลับกันค่ะเมื่อสักครู่นี้ทองคำเขามีการอ่อนตัวลงมาด้วยนะคะลงมาทดสอบใกล้ๆแนวรับสำคัญเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าแนวรับสำคัญสำหรับทองคำในระยะนี้คือจุดไหนจุดไหนหลุดปุ๊บเนี่ยจะทำให้ทองคำเขามีการปรับฐานต่อนะคะเดี๋ยวเราไปว่ากันในแง่ของเทคนิคค่ะแต่แน่นอนค่ะทองคำเองเขามีที่มาที่ไปนะคะที่ทำให้ทองเนี่ยมีการอ่อนตัวลงมาเรื่อยๆค่ะไล่มาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ต่อเนื่องมาจนถึงช่วงกลางวันของวันนี้มีทั้งปัจจัยที่เข้ามาหนุนทองคำแล้วก็กดดันทองคำค่ะเราเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะแน่นอนตามหัวข้อเลยปัจจัยที่กดทองทำให้ทองคำเขามีการร่วงลงมา อย่างแรกหนีไม่พ้นเฟดจริงๆค่ะเฟดเนี่ยเรียกได้ว่าตามหลอกหลอนทองคำมาตลอดตั้งแต่ผลการประชุมเดือนมิถุนาที่ผ่านมานะคะแน่นอนค่ะเมื่อวานนี้ก็มีความคืบหน้าสำคัญก็คือมีการนะคะคอมเมนต์ค่ะมีการออกมาแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดท่านหนึ่งนะคะท่านที่ว่านี้ก็คือคุณโทมัสบาร์กินค่ะคนนี้เป็นประธานเฟดสาขาริชมอนด์ค่ะออกมาพูดเมื่อวานนี้สดๆร้อนๆค่ะแล้วก็เป็นลักษณะของ Hawkish Comment ด้วยนะคะ อย่างที่เราคุยกันมาตลอดนะคะ Hawkish Comment คือ Comment สายเหี่ยวนะคะ Hawk ก็คือเหี่ยวนั่นเองสายเหี่ยวเนี่ยก็คือจะเป็นถ้อยแถลงในเชิงสนับสนุนการคุมเข้มนโยบายทางการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลด QE หรือการขึ้นดอกเบี้ยนะคะซึ่งเมื่อวานนี้คนที่ออกมาคอมเมนต์ค่ะเป็นคุณโทมัสบาร์กินออกมาเป็นคอมเมนต์ในเชิง hawkish ค่ะคอมเมนต์ที่ว่าเนี่ยเขาบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐนะคะมีความคืบหน้าอย่างมากค่ะเรียกได้ว่าดอกจันตรงคำว่า substantial further progress เลยนะคะคำนี้เนี่ยเป็นเป้าหมายที่เฟดต้องการมาตลอดนะคะพอคุณโทมัสบาร์กินบอกว่าเฟดเนี่ยมีความคืบหน้าอย่างมากในการนำไปสู่เป้าหมายด้านเงินเฟ้อแล้วเขาก็พูดอีกนะคะว่า in order to begin tapering asset purchase ก็คือ เป้าหมายนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามากเพียงพอที่จะนำไปสู่การที่เฟดอาจจะเริ่มมีการลดวงเงินการเข้าซื้อสินทรัพย์ตามมาตรการ QE ค่ะถือได้ว่าคอมเมนต์นี้ของคุณโทมัสบาร์กินเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ดอลลาร์สหรัฐนะคะมีการแข็งค่าขึ้นมาในช่วงเมื่อคืนนี้ต่อเนื่องมาจนถึงช่วงกลางวันของวันนี้แล้วก็เป็นเรื่องแรกที่กดดันทองคำค่ะแน่นอนนะคะตลาดเองก็ยังเรียกได้ว่า 50-50 นะคะตัดสินใจไม่ถูกสักทีว่าตกลงแล้วเฟดจะเริ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่ ใน dot plot เนี่ยบ่งชี้ว่าเฟดอาจจะเริ่มขึ้นดอกเบี้ยในช่วงปี 2023 ค่ะ แต่ใน Euro Dollar Futures ปรากฏว่าตลาด Price in เร็วกว่านั้นค่ะ ตลาดเริ่มคิดแล้วนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเฟดอาจจะเริ่มขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกในช่วงเดือนธันวาปี 2022 ค่ะ อะไรที่ทำให้เบนบอกแบบนั้น แน่นอนค่ะ Euro Dollar Futures ที่หมดอายุเดือนธันวาปี 2022 ณ ขณะนี้ยังคงเคลื่อนไหวต่ำกว่าระดับ 99.50 ซึ่งเป็นการบ่งชี้ชัดเจนเลยค่ะว่า ตลาดคาดการณ์นะคะว่าการขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกของเฟดน่าจะเกิดในช่วงธันวาปี 2022 เพราะฉะนั้นค่ะ นี่เองเป็นสาเหตุสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการแข็งค่าของดอลลาร์และกดดันให้ทองคำมีการอ่อนตัวลงมาทดสอบแนวรับในวันนี้ค่ะ แน่นอนมีปัจจัยลบแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่ามีปัจจัยบวกที่เข้ามาช่วยพยุงทองคำเอาไว้เหมือนกัน เพราะถ้าใครสังเกตราคาค่ะจะเห็นได้ว่าน้องทองเองก็เหนียวอยู่นะคะ พอลงมาทดสอบต่ำกว่า 1,770 ก็มีแรงซื้อดีดกลับให้มายืน 1,770 US dollar ounce อีกครั้งหนึ่งนะคะ แรงซื้อก็สลับทำให้ทองคำมีการดีดขึ้นมาทดสอบบริเวณ 1,780 เป็นระยะค่ะ ปัจจัยที่เข้ามาช่วยหนุนทองเอาไว้นะคะ จะเป็นความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยในวงกว้างค่ะ ถามว่าตอนนี้ตลาดกำลังวิตกอะไรนะคะ หนีไม่พ้นโควิด -19 อีกเหมือนกันค่ะ ถ้าเฟดตามหลอกหลอนทองคำตอนนี้โควิด -19 ก็ตามหลอกหลอนตัวประชากรทั่วโลกเลยนะคะ เพราะว่าสายพันธุ์ล่าสุดนะคะ สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยถือว่าอยู่ในจุดสนใจมากๆนะคะ สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ทุกคนวิตกกังวลณขณะนี้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีข้อเท็จจริงหลายๆจุดนะคะ ที่ทำให้ทั่วโลกเริ่มวิตกกังวลเกี่ยวกับการระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้า สายพันธุ์เดลต้าค่ะ พบครั้งแรกที่อินเดียนะคะ พบเมื่อช่วงปลายปี 2020 ปัจจัยที่ทำให้ตลาดกลัวนะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยสายพันธุ์เดลต้าที่พบครั้งแรกในอินเดียระบาดมากกว่า 85% แล้วพบมากกว่า 85 ประเทศทั่วโลกเลยนะคะ ที่น่ากลัวไปมากกว่านั้นนะคะ ข้อเท็จจริงก็คือสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยมีศักยภาพในการแพร่กระจาย แล้วก็ติดเชื้อได้ง่ายกว่าสายพันธุ์แอลฟานะคะ สายพันธุ์อัลฟาเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่พบในอังกฤษนะคะ ติดง่ายกว่าอัลฟาประมาณ 40-80% เลยค่ะ ที่สำคัญสายพันธุ์เดลต้าร้ายกว่านั้นนะคะทำให้อาการเจ็บป่วยเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้น อัตราการเสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นตามมานะคะ มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอาการเรียกได้ว่าต่อเนื่องระยะยาวหลังติดเชื้อแล้วนะคะ ที่สำคัญค่ะสายพันธุ์นี้เนี่ยมีความสามารถพิเศษในการหลบเลี่ยงการตรวจจับโดยการทดสอบวินิจฉัยด้วยนะคะ แถมอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อซ้ำได้ด้วยนะคะ และความสามารถพิเศษของสายพันธุ์เดลต้าอีกจุดหนึ่งคือ สามารถแพร่ระบาดได้ในหมู่ผู้ที่ได้รับวัคซีนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยเรียกได้ว่ามีความน่าวิตกกังวลค่ะ แล้วก็ทำให้หลายๆส่วนทั่วโลกเนี่ยต้องเผชิญกับการกลับมาดำเนินมาตรการล็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ค่ะถ้ามาดูอัตราการติดเชื้อของสายพันธุ์เดลต้าในสหรัฐก็ต้องบอกว่าน่าวิตกกังวลอยู่นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้ค่ะหลายๆรัฐในสหรัฐเนี่ยกำลังเผชิญกับการระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าค่ะ และหลายๆรัฐเนี่ยเรียกได้ว่ามากกว่า1ใน3ของผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นสายพันธุ์เดลต้านะคะ เรียกได้ว่าเป็นสัดส่วนที่เพิ่มมากขึ้นอย่างมากจากช่วงปลายพฤษภา ซึ่งปลายพฤษภาเนี่ยสายพันธุ์เดลต้าคิดเป็นประมาณแค่ประมาณ 10% เท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยอาจจะเป็นปัญหานะคะสำหรับการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของสหรัฐในอนาคตที่สำคัญค่ะ เราได้เห็นความน่าวิตกของสายพันธุ์เดลต้าในอังกฤษเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เนี่ยในอังกฤษเรียกได้ว่า 90% เป็นการระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็เป็นที่มาที่ทำให้อังกฤษเขาต้องชะลอนะคะ การผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ step สุดท้ายออกไปนะคะแน่นอนค่ะหลายๆคนกังวลว่าสุดท้ายเนี่ยสหรัฐอาจจะซ้ำรอยสิ่งที่เกิดขึ้นในอังกฤษนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าการระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยตอนนี้เรียกได้ว่าเปลี่ยนแนวโน้มการติดเชื้อในสหรัฐค่ะ จากเดิมเนี่ยหลายๆรัฐในสหรัฐเนี่ยมียอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่เนี่ยลดลงแล้วนะคะ แต่การระบาดของสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทำให้การติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ในสหรัฐหลายๆรัฐกลับมาเพิ่มอีกครั้งหนึ่งอาทิเช่น รัฐอาร์คันซอนะคะ รัฐยูทาห์แล้วก็รัฐมิสซูรีค่ะ พวกนี้เนี่ยมีอัตราการติดเชื้อเป็นสายพันธุ์เดลต้าประมาณ 40 ถึงเกือบ 60% เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องติดตามต่อไปว่าการระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยในสหรัฐจะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่ามีการระบาดหนักหนาสาหัสแบบที่เกิดขึ้นในอังกฤษนะคะ เชื่อได้ว่าปัจจัยนี้จะกลายมาเป็นปัจจัยหนุนทองได้ แต่ถึงแม้ว่าในสหรัฐจะไม่หนักหนาสาหัสค่ะแต่ว่าสายพันธุ์เดลต้าก็เรียกได้ว่าทำให้ หลายๆประเทศนะคะ ในเอเชียเองก็เรียกได้ว่าเผชิญกับการระบาดของโควิด -19 ที่หนักหนาสาหัสนะคะ นิวซีแลนด์ ออสเตรเลียเนี่ยก็เรียกได้ว่าเจอกับสายพันธุ์เดลต้าเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือทำให้นักลงทุนค่ะมีการปิดรับความเสี่ยงค่ะ ปิดรับความเสี่ยงคืออะไร ปิดรับความเสี่ยง ถ้าในภาษาการลงทุนเขาเรียกว่า risk off ค่ะ risk คือความเสี่ยง off คือปิดรับความเสี่ยง เพราะฉะนั้นนักลงทุนตอนนี้พอกังวลเรื่องของเดลต้าใช่ไหมคะ กลัวว่าเดลต้าเนี่ยจะมากระทบเส้นทางการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะคะ ก็ทำให้นักลงทุนทั่วโลกตั้งแต่เมื่อวานนี้ต่อเนื่องมาจนถึงเมื่อคืนนี้นะคะ แล้วก็ตลาดเอเชียเช้านี้ หุ้นมีการปรับตัวลดลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ เริ่มตั้งแต่เมื่อคืนนี้ค่ะ เมื่อคืนนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ก็มีการปิดตลาดร่วงลงประมาณ 150 จุดหรือประมาณ 0.44% นะคะ ส่วนใหญ่มาจากแรงเทขายหุ้นที่เป็นหุ้นกลุ่มวัฏจักรนะคะ ซึ่งหุ้นกลุ่มวัฏจักรเนี่ยจะเป็นหุ้นกลุ่มพลังงาน หุ้นกลุ่มการเงินที่เรียกได้ว่าถ้าหากว่าเกิดการระบาดโควิด -19 ระลอกใหม่ก็จะกระทบกับหุ้นกลุ่มนี้โดยตรงนะคะ ดังนั้นค่ะ การระบาดของสายพันธุ์เดลต้าถามว่าส่งผลอย่างไรกับทองคำต้องบอกว่าส่งผลหนุนทองคำทำให้มีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเข้ามาบ้างนะคะ อาจจะช่วยพยุงทองส่วนหนึ่ง แต่ค่ะอย่าลืมว่าสินทรัพย์ปลอดภัยมีหลายตัวมากๆนะคะ สินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยไม่ได้มีแค่เฉพาะทองคำเท่านั้นค่ะ ในแง่ของสกุลเงินปลอดภัยเนี่ยมีอะไรบ้าง มีทั้งสกุลเงินเยนค่ะ เยนก็เป็นสกุลเงินปลอดภัย สวิสฟรังก็สกุลเงินปลอดภัย ดอลลาร์สหรัฐก็คือสกุลเงินปลอดภัยสกุลเงินหนึ่งค่ะ ดังนั้นโหมด Risk Off โหมดปิดรับความเสี่ยงของนักลงทุนจาก การระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ทำให้มีแรงซื้อดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินปลอดภัยเข้ามาด้วยนะคะ บวกรวมกับ Hawkish Comment ของ Fed ก็เลยทำให้ดอลลาร์วันนี้ค่ะ มีการแข็งค่าขึ้นมาประมาณเกือบๆ 0.2% นะคะ ดังนั้นนี่คือที่มาสำคัญค่ะที่ทำให้ทองคำเนี่ยมีการอ่อนตัวลงมาทดสอบโซน demand zone ในบริเวณต่ำกว่า 1,770 อีกครั้งหนึ่งในช่วงประมาณบ่ายๆของวันนี้นะคะ นี่คือที่มาที่ไปปัจจัยพื้นฐานคืออะไรนะคะ ที่อยู่เบื้องหลังการปรับตัวลงของทองนะคะ เดี๋ยวเราไปว่ากันเรื่องของเทคนิคว่า ตอนนี้นะคะ แนวรับสำคัญของทองคือจุดไหนนะคะ หลุดจุดนั้นแล้วทองคำจะไปไหนต่อนะคะ รวมถึงแนวต้านสำคัญที่จะทำให้ทองคำภาพระยะสั้นสดใสมากยิ่งขึ้น จะเป็นจุดไหนนะคะ แต่ค่ะมาดูกันดีกว่าว่าคืนนี้เราต้องเจออะไรบ้างนะคะว่าคืนนี้ยังมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ตัวเลขที่สำคัญมากนักนะคะ จะเป็นเรื่องของดัชนีราคาบ้านนะคะ แล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก Conference Board ก็ต้องไปดูว่าตัวเลขออกมาดีกว่าคาด หรือว่าแย่กว่าคาด ถ้าหากว่าตัวเลขออกมาดีกว่าคาด ก็ต้องระมัดระวังดอลลาร์แข็งค่าต่อ แล้วก็กดดันทองคำกลับกันถ้าหากว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาแย่กว่าคาด ดอลลาร์ที่ฟื้นๆอยู่ณขณะนี้อาจจะกลับมาอ่อนค่าแล้วก็หนุนทองคำได้นะคะ แต่วันนี้ค่ะเบนอยากให้ติดตามเพิ่มเติมก็คือตัวตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ต้องดูว่าตลาดหุ้นยังคงวิตกเกี่ยวกับการระบาดของเดลต้าหรือเปล่านะคะ ถ้าหากว่าวันนี้เนี่ยตัวตลาดหุ้นสหรัฐมีการปรับตัวลดลงต่อ แน่นอนอาจจะมีแรงซื้อทองคำเข้ามาพยุงเอาไว้บ้าง แต่ต้องระมัดระวังการแข่งค่าของดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินปลอดภัยควบคู่กันไปด้วยนะคะ นี่คือในแง่ของปัจจัยพื้นฐานนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของเทคนิคกันดีกว่าค่ะ ว่าน้องทองเป็นอย่างไรนะคะ กราฟนี้เป็นกราฟที่ใช้มาอาทิตย์ครึ่งแล้วนะคะ ก็คือทองคำเนี่ยหลังจากผลการประชุมเฟดแน่นอนค่ะทองร่วงลงมาแรงนะคะ นี่คือการเคลื่อนไหวของทองช่วงก่อนเฟดค่ะ ก่อนเฟดทองยังยืนอยู่แถวๆประมาณ 1,860 ถึง 1,870 นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยผลการประชุมเฟดที่เป็น Hawkish Surprise นะคะ ทั้ง dot plot ที่มีการขยับขึ้นมาบ่งชี้ว่ามีการขึ้นดอกเบี้ย 2 ครั้งในปี 2023 ประธานเฟดบอกว่าเฟดเริ่มหารือเรื่องของการลด QE ก็ทำให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นอย่างมาก แล้วก็กดทองค่ะ ให้ร่วงจากบริเวณ 1,860 1,870 ลงมาหา low ค่ะบริเวณ 1,761 US dollar ในช่วงวันศุกร์หลังการประชุมเฟดนะคะ หลังจากนั้นค่ะหลังจากลงมา test ประมาณ 1,860 เนี่ยน้องทองเขาก็พยายามทรงตัวรักษาระดับนะคะ มีการเรียกได้ว่าอาจจะมีการ ฟาว support ค่ะ พยายามสร้างฐานราคานะคะ แต่โดยรวมค่ะ อย่างที่เบนย้ำมาตลอดนะคะ ทองคำหลังการประชุมเฟดเนี่ยเขาเปลี่ยนมาเคลื่อนไหวในทิศทางขาลงในระยะสั้นๆนะคะ แน่นอนไม่ว่าจะเป็นทิศทางขาลงหรือขาขึ้นในระยะสั้น ทองคำจะไม่ได้เคลื่อนไหวเป็นเส้นตรงนะคะ ในยามที่เขาปรับตัวลดลงถึงจุดหนึ่ง เขาจะมีการพักตัวในแนวโน้มนั้นๆ ก่อนที่จะมีการเลือก direction เลือกทิศทางนะคะ ถ้าถามว่าตอนนี้ทองคำอยู่ในทิศทางอะไร ระยะสั้นต้องยอมรับว่าเขามีการทำ lower high และทำ lower low เพราะฉะนั้นระยะสั้นเขาอยู่ในทิศทางขาลง แต่สั้นไปกว่านั้นเขากำลังพักตัวค่ะ พักตัวเพื่อที่จะปรับตัวลงต่อนะคะ โดยรวมถามว่า demand zone ยังเอาอยู่ไหม ยังพอจะเอาอยู่นะคะ demand zone ที่ว่าเนี่ยจะเป็นโซนประมาณ 1,770 นะคะ จนถึงประมาณเนี่ยค่ะ 1,766 US dollar ounce เรียกได้ว่าเป็นโซน low ค่ะ ที่ทองคำเนี่ยลงมาหลายครั้งนะคะ นี่ก็ 1766 นะคะ นี่ก็ 1766 นี่ 1770 1772 1770 นะคะ ถือว่าโซนนี้เป็น demand zone ที่มักจะมีแรงซื้อเข้ามาพยุงทองเอาไว้ แต่อย่างที่เรียนค่ะ แนวรับสำคัญทองคำจริงๆนะคะ เป็นโซนที่เป็นดอกจัน 3 ดวงไว้นะคะ เป็นอาทิตย์แล้วค่ะที่เป็นดอกจันแนวนี้เอาไว้นะคะ จุดนี้คือแนวรับสำคัญ 1761 ค่ะ เป็น low เดิมของวันที่ 18 มิถุนาที่ผ่านมานะคะ การหลุด 1,761 US dollar ounce จะ confirm ว่าการพักตัวเนี่ยจบแล้วนะคะ และทองคำจะมีโอกาสปรับตัวลงต่อ In case ว่าหลุด 1,761 จะเปิดประตูให้ทองคำเขาปรับฐานในระดับที่ลึกกว่าเดิมค่ะ รับถัดไปจะอยู่ในโซนประมาณ 1,741 US dollar ounce นะคะ แล้วก็โซนสำคัญจะอยู่บริเวณนี้ค่ะ 1,741 เป็น Fibo Expansion ที่ 38.2% สีเขียวๆนี้นะคะ แล้วก็โซนนี้ค่ะ เป็นเส้น Up Trend Line สีเขียวนะคะ เป็น Up Trend Line ที่เป็นลากเชื่อมจาก low ปี 2019 มาหา low ปี 2020 และเป็นเส้นที่ทองคำยังคงรักษาระดับเหนือไว้ได้นะคะ นี่คือแนวรับสำคัญหลุดปุ๊บไม่ต้องรีบซื้อค่ะ 1761 หลุดไม่ต้องรีบซื้อนะคะ รอมาดู 1741 และแนวรับสำคัญที่อยากให้เผื่อไม้เอาไว้ด้วยจะอยู่บริเวณ 1,741 ถึง 1,733 US dollar ounce ค่ะ แต่ถ้าหากว่า Demand Zone ในจุดนี้ยังเอาอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าทองคำจะหลุด Demand Zone จุดนี้ แต่ถ้าหากว่ายังไม่หลุด 1761 เชื่อได้ว่าทองคำอาจจะยังคงแกว่งตัว sideway ออกข้างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าไปเรื่อยๆค่ะ การไม่หลุด 1761 จะยังเปิดโอกาสให้ทองคำเขามีโอกาสดีดตัวขึ้น ทดสอบกรอบบนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งแนวต้านระยะสั้นนะคะ ในวันนี้เนี่ยแนะนำให้มอนิเตอร์โซนประมาณ 1,782 1,785 เป็นโซนแนวต้านแรก ไม่ผ่านนะคะเชื่อได้ว่าใครที่ซื้อทองไทยนะคะ น่าจะสามารถออกได้เพราะว่าวันนี้เราได้บาทพยุงเอาไว้ค่ะ บาทวันนี้เนี่ยแตะ 32 บาทต่อดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นการที่ทองคำมีโอกาสฟื้นตัวขึ้น ทดสอบโซนใกล้ๆ 1,780 ต้นๆ ราคาไทยอาจจะขึ้นไปทดสอบบริเวณ 27,000 บาทต่อบาททองคำแต่ถ้าหากว่ามีแรงซื้อดันให้ผ่าน 1785 ให้ถอยไปดูแนวต้านสำคัญค่ะ ต้านสำคัญก็ยังอยู่จุดเดิมค่ะ บริเวณ 1,790 ถึง 1,795 ผ่านจุดนี้ไปได้ ทิศทางทองในระยะสั้นจะสดใสมากยิ่งขึ้น และจะมีโอกาสดีดตัวขึ้นไป ทดสอบบริเวณ 1,800 ต้นๆ เป็นอย่างต่ำนะคะวิธีการวัดเป็นก็ใช้ Fibo Expansion สีน้ำเงินน้ำเงินอันนี้นะคะ ถ้าแนวรับจุดไหนก็คือเป็น Fibo สีเขียวนี้นะคะ แนวต้านจุดไหนก็ต้องบอกว่าเป็น Fibo สีน้ำเงินอันนี้นะคะ In case ว่าผ่าน 1,790 1,795 ทองคำจะมีโอกาสดีดตัวขึ้นไปอย่างน้อยๆเนี่ยคือประมาณ 1,802 นะคะ แล้วก็มีแนวต้านถัดไปอยู่บริเวณ 1,815 US dollar ounce โดยรวมยังคง sideway ออกข้าง แต่ถ้ามาดู oscillator ค่ะ จะเห็นได้ว่า oscillator ตอนนี้ยังไม่มี bullish divergence ใดๆนะคะ เพราะว่าเมื่อตะกี้ทองคำลงมาทำ low ตัว RSI ใน time frame 1 ชั่วโมงก็ทำ lower low ด้วยยังไม่มี bullish divergence นะคะ แต่ถ้าหากว่าราคามี lower low แล้วเริ่มมีสัญญาณ bullish divergence เมื่อไหร่ก็จะเป็นสัญญาณที่ดีที่นักลงทุนอาจจะเข้าซื้อได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่คือแนวโน้ม Gold Spot นะคะ ยังไม่เลือกข้างชัดเจน แต่ oscillator ดูเหมือนว่า ตัว seller ยังคง control ตลาดต่อเนื่องค่ะ เพราะอะไร เพราะว่า RSI เนี่ยยังคงอยู่ต่ำกว่า midline ที่ 50 นะคะ MACD 1 ชั่วโมงก็ตัดเป็น Signal Sell นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังต้องระมัดระวังการอ่อนตัวลงต่อนะคะ แต่เชื่อได้ว่าบาทน่าจะช่วยพยุงทองในประเทศเอาไว้ได้บ้างนะคะ เพราะอะไรมาดูบาทกันดีกว่าค่ะ บาทถือว่าหวือหวาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าบาทเมื่อวานนี้อยู่ที่ประมาณ 31.98 นะคะ ยังไม่ผ่าน 32 แต่บาทวันนี้ทะลุ 32 บาทต่อดอลลาร์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยรวมเทรนด์ชัดเจนค่ะว่าบาทเขาอยู่ใน uptrend นะคะ การที่บาทอยู่ใน uptrend ก็คือหมายถึงว่าบาทยังมีโอกาสอ่อนค่าได้นะคะ แต่ว่าโดยรวมบาทมาถึงแนวต้านสำคัญค่อนข้างมากเหมือนกันค่ะ โซนประมาณ 32 ถึง 32.16 เนี่ยถือว่าเป็นแนวต้านสำคัญในแง่ของฟิโบด้วยนะคะ เป็นแนวต้านในทางจิตวิทยาด้วยนะคะ รวมถึง RSI เองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าบาทอยู่ในภาวะที่เขาเรียกว่าอ่อนค่ามากเกินไปนะคะ มีโอกาสที่บาทเขาจะ กลับมาแข็งค่าได้ในระยะสั้นๆ แต่โดยรวมแล้วบาทเนี่ยเขาได้รับแรงกดดันจากเรื่องของปัจจัยทั้งภายในภายนอกค่ะ การที่ดอลลาร์มีการแข็งค่าต่อแบบนี้ การที่การระบาดโควิด -19 ในประเทศยังหนักหนาสาหัสนะคะ ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่อาจจะทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยยังคงมีโอกาสอ่อนค่าต่อไป ถ้าวันนี้ค่ะปิดเหนือ 32 พรุ่งนี้เราน่าจะได้เห็นการเคลื่อนไหวเหนือ 32 บาทต่อดอลลาร์ และกรอบก็คือ 32 จนถึงระดับ 32.16 บาทต่อดอลลาร์ นี่คือค่าเงินบาทนะคะ โอเคค่ะ มาตอบคำถามกันดีกว่าค่ะ สวัสดีคุณอิสรีค่ะ สวัสดีคุณจิรพรนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณอิสรีที่ช่วยแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีคุณเมย์เมดีค่ะ ขอบคุณคุณเมย์ด้วยค่ะ สวัสดีคุณเอกพเดชสมบูรณ์ค่ะ คุณเมย์ถามว่าจะลงต่อไหม มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะคะ คุณเมย์ เพราะว่าโดยรวมเนี่ย ถ้าเรานับขาการปรับตัวลดลงเนี่ย เหมือนยังไม่ครบขานะคะ มีโอกาสปรับเนี่ยค่ะ มีการพักตัวใช่ไหมคะ ทองคำยังขาดอีกขาหนึ่งนะคะ แต่มันเชื่อว่าขานี้ค่ะ หลังจากจบขานี้แล้วน่าจะมีโอกาสดีดตัวที่ค่อนข้างแรงกว่าเดิมนะคะ ดังนั้นเนี่ยให้ใช้โอกาสในการอ่อนตัวลง ถ้าหากว่าเกิดสัญญาณ bullish RSI divergence ใน time frame 1 ชั่วโมง หรือถ้ายิ่งเกิดใน time frame 4 ชั่วโมงเมื่อไหร่นะคะ in case ว่าทองมี lower low ต่ำกว่า 1761 ถือว่าเป็นโอกาสในการเข้าซื้อเช่นเดียวกัน แต่แน่นอนค่ะ ไม่ได้ถือยาวนะคะ อาจจะเป็นการซื้อเล่นรอบนะคะ เพื่อทำกำไรระยะสั้นค่ะ สวัสดีคุณเอมี่จุงค่ะ สวัสดีคุณตีด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ คุณณัฐยาถามว่าทองจะกลับไปขึ้นไหมนะคะเป็นเชื่อว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของการ น่าจะเนี่ยค่ะพักฐานเพื่ออาจจะอ่อนตัวลงต่อค่ะ แต่หลังจากพักตัวเรียบร้อย หลังจากที่ปรับฐานอีกขาหนึ่งเรียบร้อยเนี่ยทองคำยังมีโอกาสดีดตัวขึ้นได้นะคะ การดีดตัวขึ้นในเลเวลสูงกว่า 1,800 เหรียญยังมีโอกาสในอนาคตนะคะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยยังต้องดูทั้งเทคนิคด้วย ดูทั้งปัจจัยพื้นฐานด้วยที่สำคัญ ตัวเลขในตลาดแรงงานศุกร์นี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวชี้วัดเลยล่ะค่ะว่าน้องทองจะเอายังไงต่อนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าตัวเลขในตลาดแรงงานศุกร์นี้ออกมาดีเกินคาดเนี่ยทุกคนก็จะยิ่งคิดค่ะว่าเฟดจะเร่งขึ้นดอกเบี้ยนะ อาจจะลด QE เร็วกว่าเดิมนะ แล้วก็จะเป็นปัจจัยกดทอง กลับกันถ้าหากว่าตัวเลขในตลาดแรงงานมิถุนาเหมือนกับช่วง 2 เดือนก่อนหน้าก็คือฟื้นตัวแต่ฟื้นตัวแย่กว่าคาดนะคะ อาจจะลดกระแส ลดความวิตกกังวล แล้วก็อาจจะทำให้ทองคำมีการฟื้นตัวขึ้นได้บ้างค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณโยลดาด้วยค่ะ สวัสดีคุณศรีสุดาค่ะ สวัสดีคุณอมันดานะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีคุณสาครด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะวันนี้ค่ะ ทองคำยังไม่เลือกทิศชัดเจนนะคะ ลงมา test demand zone อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ demand zone โซน 1766 1770 ยังคงเอาอยู่ แต่ว่าโดยรวมยังต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าถ้าหลุด low เมื่อสักครู่บริเวณ 1766 1777 เนี่ย ให้ถอยมามอนิเตอร์แนวรับสำคัญบริเวณ 1761 เลยนะคะ โซนนี้จะอยู่ราว 26,600 หลุดปุ๊บไม่ต้องรีบซื้อนะคะ รอดูการตั้งฐานของราคาก่อน ซื้ออีกครั้งเมื่อทองคำมี lower low แล้วก็เกิดสัญญาณ bullish RSI divergence นะคะ จุดนั้นจะเป็นจุดที่น่าเข้ามากยิ่งขึ้น ดีดตัวขึ้นไปค่ะ จะให้ดีนะคะ ทองต้องกลับไปยืนนะคะ แถวๆประมาณเนี่ยค่ะ 1,777 ให้ได้ ถ้ายืน 1777 ก็คือเป็น trend line เส้นนี้นะคะ ผ่านปุ๊บเนี่ยจะมีโอกาสที่ทำให้ทองคำเขาขึ้นไปทดสอบบริเวณ 1,780 ต้นๆ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงก็ต้องระมัดระวังในการลงทุนเช่นเคยค่ะ แล้วก็ดูข่าวประกอบการลงทุนด้วยนะคะ ก่อนที่จะลากันไปวันนี้ฝากโปรโมชั่นดีๆของ YLG เช่นเคยค่ะ ตอนนี้วางเงินหลักประกัน 50,000 นะคะ สามารถซื้อขายทองคำแท่งค่ะ เป็นทอง 99.99 ได้ 1 กิโลค่ะ แล้วก็ทอง 96.5 ได้ 60 บาททองคำนะคะ ใครค่ะที่เทรดในตลาด TFEX ก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่นค่ะ 80% ไปเลยนะคะสนใจก็ DM มาได้นะคะ ลดตั้งแต่สัญญาแรกด้วยนะคะ ไม่มีขั้นต่ำด้วยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าจะมีขั้นต่ำอะไรหรือเปล่านะคะ ลด 80% แบบนี้เท่ากับว่าต้นทุนทางการเงินก็จะลดลงนะคะ เราก็สามารถบริหารพอร์ตลงทุนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ หรือใครอยากจะซื้อหาเป็นทองรูปพรรณทองคำแท่งนะคะ การ์ดทองคำก็เข้ามาซื้อออนไลน์ได้ค่ะที่ www.ylgprecious.co.th นะคะ สำหรับวันนี้เป็นขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ลงทุนด้วยความระมัดระวังรักษาสุขภาพ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ